สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านแก่นนครปาร์ควิวค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 25 ตารางวา ถนนหน้าบ้านกว้าง 10 เมตร และยังสามารถจอดรถหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ ตัวบ้านค่ะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำรีโนเวทแล้วนะคะ ราคา 990,000 บาท พร้อมโอนค่ะ ส่วนค่าโอนนั้นคนละครึ่งนะคะ ทำเลค่ะเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้กับเซ็นทรัล บิ๊กซี ตลาดต้นตาล มหาวิทยาลัย และยังมีบริการยื่นสินเชื่อให้ด้วยนะคะ บ้านพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยค่ะ รีโนเวทเรียบร้อยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านและที่ดินนะคะ อยู่ในจังหวัดขอนแก่น ท่านสามารถเข้านัดชมแปลงจริงกันได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ทำเลที่ดีค่ะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและปล่อยเช่า สนใจเน้นโทรค่ะ ติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรและ ID ไลน์ใต้คลิปนะคะ นัดวันเวลาล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ